เออเอากาซอไปไหน ลง ลง
Sets us. Every possession matters now.
พี่พี่ พี่มีติ พี่ยิงพี่ยิง
Shot clock winding down. Open look.
ลง
Hit at the rim.
เคทะเลเดือด
Three on the way.
บับเขาให้บล็อกแม่งเลยน้อง ส่งก็ส่งไปดิ แล้วใครจะปิดกูเหรอไว้เปรตใครจะปิดกูเหรอไว้เปรตไปหนึ่ง
A good look for three.
เสียบ เรียบร้อย
And the
เออ มา เก็บ
with the big rejection.
ช้า
Ooh, dream safe from
ตบเองไอสัตว์มาดิ มึงมาดิ
And they come away with
เจอกูตบ สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ เข้าสู่ช่อง Overtime นะครับ วันนี้อยู่กับผมแบงค์คนเดิม อ่ะ ก่อนอื่นเลย ไม่มีเสียงครับ เล่นเกมทั้งวัน แล้วก็อัดตอนหกโมงเช้า อ่ะ ก่อนจะไปเข้าเนื้อหาหลักนะครับ ผมจะบอกว่าแบงค์มีกลุ่ม community ของเกม Dunk City นี้ด้วยนะ ใครยังไม่เข้าไปเข้ากันได้ แบงค์เป็นแอดมินเอง แล้วก็เร็วๆนี้จะมีการจัดการแข่งขันเกิดขึ้นในเดือนหน้านะครับ รู้สึกว่าผลตอบรับดี คนเข้ากลุ่มเยอะ ให้การเติมกันเยอะ ยิ่งเติมเยอะแบงค์ยิ่ง return กลับ แล้วก็ใครที่อยากจะสนับสนุนเงินรางวัล support ทัวร์นาเมนต์ติดต่อมาได้ที่ Line at at overtimeco หรือเพจ Overtime นะครับแต่ก็ฝากไปด้วยเดี๋ยวแบงค์แปะช่องทางการติดต่อให้ด้วยนะครับ ข้างล่างนะขอบคุณมากอ่ะวันนี้เนื้อหาหลักของเราจะมารีวิวตัวละครอย่างกิลจอร์จอเล็กซานเดอร์หรือ เอส จี เอ เอ็ม วี พี คนปัจจุบันของเราครับ ไปรับชมในเกมกันเลยครับ Let's go โอเค สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ เข้าสู่เกม Dunk City นะ เออ หลายคนอ่ะ ถามแบงค์มาเยอะมากว่า พี่ครับ เติมโค้ดยังไง อ่ะ มานี่เลย คลิกรูปฟันเฟืองตรงนี้นะ กดมาปุ๊บ redeem code ครับ กรอกโค้ดได้เลยนะ โค้ดเดี๋ยวแบงค์จะคอมเมนต์ไว้ให้ใต้คลิป ใครที่ยังไม่ได้กรอกนะ อ่ะ โอเค ส่วนใครที่อยากจะได้ เอส จี เอ นะครับ ก็มาที่ตู้นี้ได้เลยนะ ตู้นี้นะครับ ตู้กลางเลือกเป็น เอส จี เอ เลือกได้ห้าตัวนะ การันตีนะครับ ตัวแรกนะ ก็ผมเลือก เอส จี เอ นี่แหละ แล้วก็ ใครที่อยากจะเติมเงินนะผมแนะนำนะ มีชุด Happy Meal นะครับ ชุดเซตเปิดของเกม อันนี้ต้องเติมแน่นอนทุกคนแต่ว่าใครอยากได้ตัวนี้ แบงค์มีแพ็ค อ่า สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ คือได้แน่ๆ การันตีเลย แต่ว่าอัพตัวละครอ่ะ ต้องเติมเพิ่มอีก นิดหน่อย เอาเป็นว่าเบ็ดเสร็จอ่ะ เซตที่แบงค์เล่นได้คือ สามพัน บาท เอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้แพ็คนี้ ทักไลน์แอด Overtimeco แบงค์พร้อมเติมนะครับ ถ้าไม่ตอบ แปลว่าหลับ แค่นั้น โอเคครับ เดี๋ยวไปรับชมตัวละคร เอส จี เอ ข้างในเกมนะฮะไปนะฮะ ก่อนอื่นเลย เราไปดู เอส จี เอ ก่อนนะครับ เอส จี เอ เนี่ย มีข้อดี ข้อเสียอะไรบ้าง แล้วก็ตอนนี้แบงค์อัพถึงขั้นไหนแล้ว แบงค์ยังอัพไม่เต็มเวลห้าสิบนะครับ แล้วก็ Talent แบงค์อัพแค่ skill เดียว คือ skill เลี้ยงเนี่ยครับแค่นี้ที่เหลือก็ยังไม่มีนะครับ ยังไม่ได้อัพ ไม่ได้อัพเนี่ยยังอัพไม่เต็มครับ ส่วนถ้าพวกนี้เป็น passive ก็ยังไม่เต็ม แต่ว่าคิดว่าจะเต็มแล้วล่ะ พรุ่งนี้นี่แหละ วันนี้ดิ ผมอัดตอนหกโมงไง ใช่ไหมเออ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดู skill เลี้ยงคร่าวๆของ เอส จี เอ ดีกว่านะ Let's go คลิปนี้เอาให้มันจบ ตั้งปุ่มยังไงพี่ ถามมาเยอะมากนะครับ ถามมาเยอะมาก ผมเซตเลย ตั้งปุ่มละเราลากจอยสติ๊กลงมาทางซ้ายอ่ะ นี่ เห็นปะลงมาทางซ้าย แล้วก็ปุ่ม A เนี่ย คลิกตรงไหนก็ได้ แล้วก็กดจอยได้เลยนะครับ ได้เลยนะ เออ แค่นี้เอง ง่ายๆ ถนัดปุ่มไหนใช้ปุ่มนั้นนะ โอเค อ่ะ มารู้จัก skill เอส จี เอ คร่าวๆก่อน เอส จี เอ มีเลี้ยงทั้งหมด สี่ ทิศทาง คือ drift ขวา อ่า drift ซ้าย เดี๋ยวนะ นี่ drift ซ้าย นะครับ แต่ว่าเริ่ม drift เนี่ย โยกหนึ่งครั้งอะเลือกไปข้างหน้าได้ เริ่มครั้งแรกได้แค่ซ้ายขวา ครั้งที่สองได้สี่ทิศ งงไหม ครั้งแรกเนี่ยซ้ายขวา เห็นไหม นะโยกแล้วกด ครั้งที่สอง สมมติจะไปทางขวาสองรอบก็คือโยกนี่สองรอบเห็นปะเอาใหม่นะ โยกเนี่ยสองรอบ ทีนี้ skill ที่ผมอัพมา มันคือ cancel cancel animation อย่างเงี้ย cancel แล้วเลี้ยงต่อเห็นปะเห็นปะมันจะ drift cancel ทีนี้ข้อดีคือมัน cancel ได้เรื่อยๆนะครับ เนี่ย โยก เนี่ย เห็นปะเห็นปะเมื่อกี้มันกระตุกนิดนึงนะกดไม่ติด มัน cancel ได้เยอะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จัก skill เลี้ยงคร่าวๆของ เอส จี เอ ก่อนนะครับ เอส จี เอ เนี่ย คือเราสามารถ drift ไปข้างๆ แล้วกลับได้ หรือ drift โยกขึ้น หรือ drift step back ทีนี้ พอเรา cancel skill เนี่ย เราจะกด drift ได้อีกสองครั้ง get ไหมสมมติว่าผมหลอกโยกไปข้างหน้า drift ถอยหลังหนึ่งสองยิง อันนี้คือ double step back คือผมว่าไม่ต้องรอฮาเดนละ ตัวเนี้ยใช้ได้เลย เห็นปะหนึ่งสองเห็นปะคือแล้วมันยัง combo อะไรได้อีก combo กับ ultimate คือ drift โยกข้างหน้าหนึ่งสองชนยิง เห็นไหมคือมัน drift ได้ชนออกได้นะครับ เนี่ยเนี่ยเอาจริง ถ้าจะเอาสามแต้มก็คือต้อง drift ประมาณตรงนี้ดูนะเอ้ยกระตุกไปไหนมันต้อง drift ประมาณตรงเนี้ยเนี่ยเห็นปะมันจะเด้งออกมาสามแต้มพอดี แต่ถ้าเกิดเราอัพ ultimate คือ talent เต็ม มันจะเป็นอย่างนี้ดูนะเห็นปะสามแต้ม อันเนี้ยคือความเก่งของมัน อ่ะทีนี้ผมจะบอกเทคนิคท่า drift เริ่มต้นนะครับ ที่ใช้ได้จริงใน ranking Diamond นะทำอย่างนี้ โยกปึ๊บปึ๊บ cancel drift ออกทางเดิมยิง โล่งแน่นอน ผมใช้เยอะมาก แล้วโล่งบ่อย ถ้าสมมติ center ออกมาที่เส้นนี้ เส้นนี้คือผม drift อ่าโทษทีอนาล็อกผิด ดิฟ ผมก็เลยเลย เพราะว่า center จะอยู่ข้างหลังเรา นึกออกไหม ก็คือ diff เนี่ย ทำได้หมด จะทำตรงไหนก็ได้ ขอให้เราอะ create ภาพในหัว ว่าจะเลี้ยงตรงไหน นะครับผมอาจจะแบบถอยกลับดีด เด้งหน้า เด้งหน้า ดีด อ่ะดูนะ แล้วก็ดีด มันมัน create ได้เยอะครับ คือคอมผมแอบกระตุกนิดนึงนะ อ่าประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยแล้วกันนะครับ ว่า มันจะสนุกขนาดไหนนะสำหรับ เอ ส จี เอ อ่ะ สุดท้าย เส้น guideline อยู่ตรงนี้ครับ นี่ กดเปิด จบ โอเค เจอกัน ไปดูในเกมฮะ มารุช็อปครับ รับบริการเติม Robux ราคาถูก จำหน่ายสินค้าอนิเมะแวนการ์ดไม่ว่าจะเป็นไอดีไก่เพชรครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เพชรเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองไอดีเทพพร้อมเล่นอีกมากมายครับ ไปเลือกช้อปปิ้งได้ครับที่มารุช็อปครับ และที่ร้านยังมี gift card ด้วยนะครับ หากใครสนใจครับ add ได้ที่แอดมารุช็อปโนหนึ่งครับ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ ฝากไว้ด้วยครับ รัก Roblox รักมารุช็อปครับ ใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกมโปรดีราคาถูกต้อง Overtime พ่อค้าน่ารักเติมไว ระหว่างเกมก็เติมทัน พร้อมลุยทุก quarter สายบาสตัวจริงเติมคุ้ม ชูดแม่น dunk แรง Overtime เติมเงินง่าย ดวงเฮงทุกกาชา อย่าลืมนะครับ add ไลน์แอดแอด Overtimeco เปิดบริการแล้วเที่ยงวันถึงเที่ยงคืน มาเติมกันเยอะๆนะจ๊ะ เออ พี่กันดีกว่า
Tip off is next. That's some solid defense.
ทัน
Step back and pops. Better slow it down now.
โอเค ทำเล่น
Yo,
อุ้ย
with a big time block. That's a big play setting the pick.
โอ้ เอวเอวเอว
Cannot shake off the defense.
ระวังระวัง
Blows by the D. Some tight defense here. Great defense. A wide open shot.
อุ้ยไม่ทัน
Hits it.
โอ้โห ปล่อยมันปล่อยหด พี่พี่ยิง ไม่ได้ เออเอากาซอไปไหน ลง
Dang.
ลง
Sets a solid.
โอ้โห ยัดเค
Hits it. Defense needs to be better now.
กู คือกูมั่นใจว่าไอ้เลบอนสกรีนให้ได้ไว้ลูกนั้นนะกูยิงเลย
Take the lead.
แบบ ไม่สนสี่สนแปด
Running The pick and roll. Pulls up from mid-range.
โอเค รีบเอา
Players are looking tired.
ช้าช้าช้า
The defender cannot keep up.
ดี
To the paint.
อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้
Just casually drops it in.
ถ้ามีติแล้วคอนะถ้ามีติแล้วคอบอกพี่นะ
Jokic sets the screen. Excellent pass. A
ไม่ลงไม่ลงไม่ลงกูเหยียบทัน
That's a bad shot.
มาดิคิด เสร็จ
A contested shot.
โอ้ โหเลวันเตรียมอีกแล้วไม่เป็นไร
The defense was all over that shot.
รีแคล เกินเก็บ แก้ตัวน้อง
Rush deep in open mid-range. Missed the open shot. The defender is shaking off on that one.
รีเบา
A successful contest by the defender. A four shot and miss. Cannot shake off the defender. Some tight defense here. Shot clock about to expire. Blows by the D.
สวยดีอย่างเงี้ย
Clock violation. He did not just miss that.
เพช้าเพช้า ทำมีติใช่ปะเบิร์ดครับเบิร์ดครับ อะไร
Can't step. Time is running out. Gets a good look.
โอเคโอเคกูดกูด
James knocks it down.
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น อ่ารู้แล้วรู้แล้ว
Jokic setting a screen. What an incredible assist. Fakes it,
สาม
didn't shoot. No hesitation for that shot. I can't believe that shot didn't go in.
โอ้ย ทำไมยิงไม่ ไปงื้อหลีไม่ ได้
Launches a quick shot. Clarkson, three points off the board.
เชี่ย คุณว่าได้แล้วถ้าได้ที่กูยิงสวนเลยนะเมื่อกี้นี่ ไม่เป็นไร
Every possession matters now.
พี่พี่ พี่มีติ พี่ยิงพี่ยิง
Shot clock winding down. Open look.
ลง
Hits it.
ช้าเลย
A failed drive attempt. Dream shake from Jokic.
ไม่ลงไม่ ลง
Goes up with strength.
ส่งหมดส่งหมดส่งหมด
Has all sorts of ways to finish.
ส่งหมดส่งหมด ส่งหมดส่งหมด
Cut down. Four, three, two, one. Shoots from way downtown. And that concludes our game.
เฮ้ยจริงๆมันก็ได้อยู่นะทาม
What a performance from the home team. The players are making their entrance.
เริ่มเร็ว
I'm sure we're in for a great game.
มันมีอติพุ่งอ่ะพุ่งพุ่งเข้าไปตบอ่ะ
This is Kendrick Perkins, and you're playing Dunk City Dynasty.
น้องนาม ปั๊มนะ
Time for the tip-off.
And we're underway. Now that's what we call a brilliant pass.
จี จี
A wide open three. How did Klay miss that shot?
เออ
Gasol with an effortless dunk.
ไอ้เหี้ยเคมันลูรีบาวสัตว์ อะไร
That's a big body setting the pick.
โอ้ย ล้ม โอเค
The defender cannot keep up. Create space with the crossover. Julio preparing for takeoff.
อะไร
Julio, an explosive finish at the rim.
เคทะเลเดื
An open three on the way.
อด บับเขาให้อะเนี่ย
That's just way too easy.
มันอยู่ที่มึงลงไม่ลงแล้วล่ะ เนี่ย
That's some solid defense.
ข้างสัน ซ้ายขวาเนี่ย
Oh my goodness, what a move.
เอาเลยครับ
Shot is good.
บล็อกแม่งเลยน้อง ส่งก็ส่งไปดิ แล้วใครจะปิดกูเหรอไว้เปรต
Goes up for the layup, buries it down low.
ใครจะปิดกูเหรอไว้เปรต
No
กูไม่หุ่นยนต์กูเลไม่ไม่ปิดกูอะ
protect.
อะไรยิงเลยยิงเลย ยิงเลย
A failed drive attempt.
ยิงเลย
Oh my goodness, what a move.
เออทางนู้นเจอน้อง กู
Jokic sets the screen. Julio preparing for takeoff. Julio scores with a dunk.
อ่า
Launches on top of defense. That was not a good chance.
เอ อนั่นแหละแถบดังไป
Gasol with the rack attack.
แต่น้อง
Some tight defense here.
โอ้ย
The defender cannot keep up.
สองคะแนน ไม่ลง
They're struggling on the offensive end.
อย่าหลับอย่าหลับอย่าหลับมองมองไว้เพราะเราแข่งอยู่ แดง
Create space with a step back. The D was too tight on that shot.
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Just casually drops it in.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ามีติยัง ไปหนึ่ง
A good look for three.
เสียบ เรียบร้อยไว้สัตว์ช็อตเนี้ย
Thompson was left open.
กูปิดกูปิดกูปิดขวา ทำดูซ้ายไปสองแต้มก็ปล่อยไปจะเอาอ่ะ
That's a big body setting the
เออมาเก็บ
with the big rejection.
ช้า
What an incredible assist.
มานี่ มานี่
Going rush deep. That's some solid defense. Not much time with the block.
ไม่รู้มันมันต้องอันนี้แล้วมันหมดเวลาแล้วมันไม่ทันอ่ะเหลือสองพี่ พี่ขวา มือซ้ายไปเออพี่ขวา เออสวย
Shoots with conviction.
รีบเอา
Defense was all over. Jokic draws the D and kicks it out.
พี่พี่สาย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 ทางขวา
Jokic sets the screen.
โอเค
Shot clock winding down.
ไปไป พี่ขวา
Step back and pops. Clark,
ช้าได้ช้า ได้
what a beautiful three.
ถ้ามีตีใช่ไหม ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
Going rush
เรียบร้อยปะ
wide open for a three. Oh, and unfortunate miss from downtown.
รีแคล
There's still time for miracles. Excellent pass.
เออรอดูอยู่
Dream shake from Jokic. Attacking the basket.
โอเค
Nails the two-pointer.
เอาไงวะ พี่ก็มีเหมือนกันไอพี่
They got the lead. What a game.
พี่ไม่มีแต่ว่าไม่ไม่กูว่ากาซอดังได้นะ
The defender is shaking off on that one.
อย่าพึ่ง มานี่
Cut down. Fires one off.
โอ้โห ชิบหายละ
Secures the two-pointer.
กันนะ
And they're back on top. Four, three, two, dream shake from Jokic.
ตบเองไอสัตว์มาดิ
A clean,
มึงมาดิ
and they come away with the
เจอกูตบ กูเล็งแล้วมาเลย อืม